เอาเลยครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมอาคิระเกมเมอร์นะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Free Fire ก็คลิปนี้ไม่กระตุกแล้วนะครับ อันนี้ผมมาพากย์เสียงใหม่นะครับ เนื่องจากว่าไฟล์คลิปเสียครับ เสียในการอัดเสียงคือมันเป็นไรไม่รู้ครับ เสียงมันหาย MNKTV ก็เป็นครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ ก็ไม่เป็นไร ยังไงก็ตอนนี้เจอบอทอยู่แล้วก็ผมก็มากับ MNKTV อันนี้ ผมลืมใส่แอร์บอร์ดครับคุณผู้ชม เกินไป เกินไปบางทีนะคะผมก็วันนี้เดี๋ยวเราก็ลงไปเลย ก็ตอนแรกนะครับ เสียงมันยังไม่หายหรอกแต่เสียงมันเหมือนจะเร็วไปแบบ เสียงเร็วกว่าใช่ไหมผมเลยต้องมาอัดใหม่ก็โอเคนะครับน้องๆก็น่าจะดูได้นะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวซีซั่น2ซีซั่นที่26หรือ27เนี่ยแหละครับ ก็วันนี้มากับ MMKTV ก็ ชื่อยังผิดนะครับ ผมบอกให้เขียนชื่อ N1 แบบผมเขาไม่เขียน N1 เลยไม่รู้ครับ N1 ยิงนกก็โอ้โหลงมาก็เจอ MC เลย โอ้โห ยา อันนี้ผมก็ไม่รู้จะพากอะไรมาอุ้ยเจอหมวกสีกับกระเป๋าผมจะพากให้มันดูแบบเข้ากันที่สุดก็เอายังไงจังหวะนี้หัวแตกไหมอ่ะไม่แตก โอ้ไม่แตก เกินก็ ครับ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดก็ สำหรับใครที่อยากเห็นผมแบบแต่งตัวแบบอายุโอเคก็มีคนบอกอะครับเพื่อนที่โรงเรียนอยากเห็นผมแต่งตัวแบบอายุโอเคก็ได้ครับ อายุโอเคเขาก็แต่งตัวแบบ นี่ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะแต่งตาม ผมนึกก่อนก็ เดี๋ยวตอนทำไฮไลท์เดี๋ยวผมค่อยแต่งแล้วกันแต่ตัวผู้หญิง skill ผมยังไม่ครบก็ ไม่เป็นไรครับก็ ลูกหมู MMP แตกครับแล้วผมก็ต้องมาฆ่าตัวตายครับก็ฉัดเท่ๆนะครับ ก็ผมนึกอยู่ครับผมจะจริงๆผมจะทำ slow motion แหละแต่ ผมลองทำแค่ครั้งหนึ่งก่อนแล้วกันนะผมก็ฝึกทำไปงั้นแหละ ถ้าทำได้เดี๋ยวผมก็ทำถ้าทำไม่ได้ก็ยังไม่ทำนะครับไปฝึกก่อน อู้เจอสกา ก็ หลังจากจบคลิปนี้ไปผมก็ได้เอนี่ไปได้เอนี่มานะครับซองควง ผมไปสุ่มมาได้5 วันเดียว พรุ่งนี้ผมจะรีวิวนะ โอเคก็ยิงถังน้ำมันตายก่อน เดี๋ยวไปเริ่มตามใหม่เลยละกันก็มีคนเดี๋ยวมีคนร้องนะครับ ก็ไป กัน คุณผู้ชมก็ก่อได้กันเลยนะครับผม จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรเลยใจผมทำยังไงล่ะครับเอ่ยก็เดี๋ยวไปตะลุยตามใหม่เลยครับ MMKTV ไปเลย อ้าว ไปสิ โอเคนะครับก็โอเคไปแล้ว โอเค ไปเลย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  อันนี้ผมก็เปลี่ยนโปรแกรมอัดใหม่นะครับ อาจจะมีเห็นแบบสัญลักษณ์ตอนถ่ายนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อแบบทำให้คลิปดีไงครับเพื่อพี่ๆน้องๆทุกคนที่ดูนะครับ ก็ รู้สึกเหมือนคลิปเกมจะยอดวิวเยอะกว่า คลิปพวกไม่ใช่เกมแล้วนะ ก็37ประมาณ70จะ100วิวแล้วครับ คลิปแรกที่ผมอัพเนี่ย บีเอ็มคงเซสขอนะคิดเล่นก็แบบที่หนึ่งอะนะแต่ติดตรงเจอบอทเนี่ยแหละครับ ก็ตอนนี้เจอบอทได้ที่หนึ่งก็อย่าว่าผมไกลนะครับ ก็มีคนจริงอยู่ประมาณ2-3 คนผมก็ได้โชว์ฝีมือไปแล้ว ก็ไฮไลท์ Free Fire เดี๋ยวสักวันเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมจะต้องทำก็อันนี้ถ่ายรูปหน้าปกไป โชว์ <laughs> ถ่ายหน้าปกรอครับ ก็ไม่รู้จะ เดี๋ยวนี้ GM แบบรู้สึกเหมือนจะเข้าเกมช้ากว่าปกตินะครับ ก็ไม่รู้ทำไมงั้นนะ ก็ไปกัน เดินต่อไปแม่ใจเรายังสู้ไม่มีอะไรพูดผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเลยอะครับ ก็ช่างมันเถอะครับ ก็ฟังเสียงเก่าแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวดูกันผมจะอัดเสียงใหม่หรือเปล่า หัวแตก เฮ้ยอันนี้ คนจริงคนจริง
คนจริงก็บ้าแล้ว
คนจริงไม่เชื่อคุณมาดูสิ หัวแตก คนจริงครับคุณผู้ชม แท้แน่นอนไม่อิงละครนะจ๊ะ
อีสปอร์ต
ตอนนี้ไม่บอกนี่ครับคนจริง เอ้าเดี๋ยวครับ มันก็ดูศพได้นะครับ ว่าคนจะมีเสียงรบกวนจากแม่ที่เปิดประตูปังนะครับ ก็เปิดดังไปนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ
เพื่ออะไรครับ
อะไรนะครับ
เพื่ออะไรครับ
ไม่ปิดไฟเลยครับเดี๋ยวเขาจะไปสืบความลับผมไม่ได้นะครับคุณผู้ชม มันเป็นเรื่องไม่ดีนะครับ ปิดไมค์สิครับ รออะไรอ่ะ ปิดการได้ยิน ยังไงคนที่ผมชอบก็ไปดูคลิปเขามีโอกาสน้อยมากที่จะได้ไปดูนะก็บอกไว้ได้แล้วครับก็นะครับ ก็แค่ชอบนะเป็นแฟน ผมไม่ได้แก่แดดนะครับ ก็กระสุนผมนะครับ
อะไร
โอ้ปิดไมค์แหวนเขาได้ยินคุณพูดอีกผมดีพอ โอเคไหมเข้าเรื่องต่อก็กว่าครับ จังหวะนี้
ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้คลิป นี่ครับ ก็ชัดแล้วนะอย่างเท่ เท่มากเลย นะครับผม15 นาทีแล้วต้องได้ที่หนึ่งแล้วครับจังหวะ <laughs> มีกระสุนไหมครับขอสักแม็กหนึ่ง
ไม่มีครับ ไม่มีเลย
ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ได้ภาพสโลว์มาแล้วแค่ภาพน้องๆพี่เล่นกาก พี่ทำเพื่อน้องๆก็อย่าลืมกดให้ด้วยนะครับก็ผู้ติดตาม40ว้าว
จะไม่มีอะไร
ไลค์นะครับ สองแล้วครับอย่าให้พี่จับลูกซองเดดไอนะครับก็ลูกซองเดดไอก็5 นัดรัวป้อง
จริงครับ
ไม่มีเลยอะครับ
ไม่มีอ่ะ
<laughs>
ถูกแล้วนะครับ
อีก10 คนนะครับ สัตว์หมายถึงศัตรูนะครับ อาจจะมีเสียงแม่รบกวนนี้ ผมก็คลิปอาจจะได้ลงนี้ผมก็ถ่ายวัน ที่9ก็อาจจะได้ลงวันจันทร์เพิ่ม ก็อังคารนี้ผมอาจจะ
ไม่หัว
ย้ำนะครับอังคารนี้อุ๊ยผมคิว12แล้วนะครับเพิ่ม
ไม่ อารู้อารู้
หรือว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ครับ แล้วแบบ คุณผู้ชมครับนั่นคืออันนี้นี่เอง
หรือว่าคุณผู้ชมได้สังเกตไหมครับว่ามีตามสไตล์ RUOK เยอะมากโอเคแต่งตัวสไตล์แบบไหนแบบนี้ครับข้างหลังดูที่ อุ้ยอุ้ย อะไรมา ก็แบบก็ไม่ครับ ไม่ใช่บอทแต่ก็เป็นคนไก่นั่นแหละครับ ก็ว่าเป็นคนนะครับก็ไม่ได้ ยิงบอทนะครับน้องๆ หรือว่า ก็คุณจะลงคลิปวันไหนครับ MKTV ดีกว่าเขากำลังยิงกันลุย หัวแตกเป็นไง มา โอ้อดโชว์เลย โชว์ไม่ได้นะคะ
อยู่ด้วยกันไม่ได้
ก็เมื่อกี้กำลังจะโชว์งัดถั่วเลยอะก็คลิป11ผมก็11ไปละมี11รอบนอกเลยที่ผมยังไม่ได้ถ่าย อุ้ยสโลอีกทีมาสโลอีกทีมา
สองหนึ่ง
ภาพสโลอุ้ยจังติดหัว ผมก็ไม่รู้ผมยิงบอทหรือเปล่าเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรสโลมาก็ฝึกทำสโลไปงั้นแหละครับ
เดี๋ยวผมเล่นเอสพีโอลาฟ
<coughs> ก็ใครอยากครับก็ อยากเก็บ2ตัวสุดท้ายอยากเก็บเอ้ย2ตัวเก็บนะครับ อยากเก็บด้วยมือ ตัวสุดท้ายขอรักกั
เอาไปรักกัน
น คนนะครับตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายผมฟันดีกว่า
แล้วกัน
นะฟันตัวสุดท้ายนะ
ดู airdrop
ขอให้เป็นคนเถอะแบบโหดๆจะโดน airdrop ทับไหมนี่อยากได้แบบโหดๆก็แล้วกันแบบสักอายุโอเคอะครับ What? ที่หนึ่งได้ไงอะ
มันน่าจะตายวงนะ ใช่มันน่าจะตายวงนะ มันน่า
ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้โอเคบ๊ายบาย ยังงงๆอยู่เลย